เคยสงสัยไหมว่าทำไมการพักผ่อนจึงเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทุกครั้งที่เราทำงานหนัก สมองของเราจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีนทำให้รู้สึกพึงพอใจและกระตือรือร้น แต่ถ้าทำมากเกินไปอาจนำไปสู่ความเหนื่อยล้าได้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด พบว่าการทำงานเกิน 50 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น การทำงานเกิน 70 ชั่วโมงก็ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพเลย การพักผ่อนช่วยให้สมองมีโอกาสฟื้นฟู และเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดชี้ให้เห็นว่าการนอนหลับเพียงพอ ช่วยปรับปรุงความจำและการตัดสินใจ ลองคิดดูสิว่า ในชีวิตประจำวันของเรา การพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้สามารถรับมือกับความท้าทายได้ดียิ่งขึ้นอย่างไรบ้าง ดังนั้น ครั้งต่อไปที่รู้สึกเหนื่อยล้า ลองให้เวลาตัวเองได้พักผ่อน เพราะการพักผ่อนไม่ใช่แค่การหยุดพัก แต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตที่ดียิ่งขึ้น